หนึ่งสองสามแชะ <laughs> ถ่ายแล้วมีอะไรมาโชว์อีก ให้ถ่ายรูปอะไรอีกคะ
ทำไมหยุดหยุดเนี่ย
หนึ่ง สองสาม <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ โอเค มาได้ <laughs> ให้ถ่ายตรงไหนอีก ที่นี่ลานกว้างมาก ลมก็ดี
ให้เป็นตรงนี้
อากาศก็เย็น
ให้ใส่ตรงนี้
โอ้โห ให้ถ่ายว่ากินเยอะ
ระวังสะดุดนะลูกดูด้วย
ไหนสมเด็จย่าครับแบ่งปัน สมเด็จย่าท่านอยู่ไหน ท่านอยู่นี่ วันนี้แบ่งปันมาที่ไหนครับ
ที่วัง
ที่วัง
ที่โรงแรม
โรงแรมอีก มหาลัย